สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการเล่าเรื่องราวกันอีกเช่นเคยครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 19 แล้วนะฮะ EP นี้นะครับผมจะมาเล่าประวัติของหลวงพ่อประดิษฐ์นะครับ แห่งวัดคลองลุจังหวัดตรังนะครับอำเภอกันตังนะครับ ท่านหลวงพ่อประดิษฐ์นี้ก็เป็นอาจารย์สักยันต์ที่ชื่อดังมากนะครับ เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวนะครับ ผมขอฝากกดlike กดshare กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พระอาจารย์ประดิษฐ์ เกิดที่บ้านหนองโก เลขที่ 8 หมู่ 11 ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2487 บิดาชื่อ ชาลีดวงจำปา มารดาชื่อ นางอ้ม มีพี่น้องทั้งหมด 9 คน ท่านเป็นคนที่ 7 เข้าเรียนที่โรงเรียนประชาบาลหนองโก เมื่ออายุได้ 7 ขวบ จบประถมปีที่ 4 ก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพ กับพี่ชายชื่อบุญเถื่อน หรือนิธีดวงจำปา ซึ่งบัดนี้คือพันตำรวจโทนิธีดวงจำปา รับราชการอยู่นครราชสีมา พี่ชายอีกคนเป็นครูโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ชื่อครูวุฒิกรดวงจำปา ระหว่างเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพ พี่ชายก็พาไปฟังธรรมะ เทศนา และฝึกวิปัสสนากรรมฐานเสมอ กับเจ้าคุณอุบาลีที่หอเขียว วัดบรมนิวาส เพราะเป็นศิษย์วัดอยู่ที่นั่น และพาน้องไปหาพระมหาโสภิตที่กุฏิละไม้สองวัดบรมนิวาสเสมอ ท่านจึงสนใจทางวิปัสสนากรรมฐานมาแต่เด็ก ทั้งยังมีพี่ชายของแม่ชื่อลุงเสาเข็มพิลา เก่งทางด้านเวทมนต์คาถา ด้านพระธรรมก็แตกฉาน สงสัยประวัติพระพุทธองค์ตรงไหน ให้ไปถามลุงเสาจะได้รับคำอธิบายทะลุปลุกโปร่งราวกับเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ วันอาทิตย์จึงคลุกอยู่แต่ในวัด พอวันจันทร์ก็ไปเรียนหนังสือ นานเข้า พระอาจารย์ประดิษฐ์ก็เกิดความรู้สึกเบื่อการเรียนหนังสือ เมื่อมาศึกษาคาถาอาคม เรียนวิปัสสนากรรมฐาน เรียนหนังสือทำตัวขอม จึงออกอุบายกับพี่ชาย พระภิกษุศพชัยคุณกโร ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ประดิษฐ์ ทวนชีวิตหนหลังของอาจารย์ให้ฟังว่า อุบายของท่านอาจารย์ประดิษฐ์ก็คือ การบอกกับพี่ชายว่า เรียนหนังสือต้องสิ้นเปลืองเงินทองมากมาย กว่าจะเรียนจบก็หลายปี เมื่อเรียนจบแล้วยังต้องจ้างเขาเพื่อเข้าทำการงานอีก ต้องใช้เงินเยอะแยะ เราเป็นลูกชาวนาตาสีตาสา จะเอาเงินที่ไหนไปจ้าง ไม่เรียนดีกว่า พระอาจารย์บอกพี่ชายอย่างนั้น แล้ววันหนึ่งก็แอบไปลงสักปักยันต์กับอาจารย์เชี่ยวเวท เหตุที่ไปสักเพราะลูกผู้ชายภาคอีสาน ส่วนมากนิยมสักตามเนื้อตัวกัน ถ้าไม่สักถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย ผู้หญิงจะไม่ค่อยอยากพูดด้วย เพราะไม่เป็นผู้ชายเต็มตัว พระศพชัยคุณกะโลให้เหตุผล แต่พอแอบไปสักมาครั้งแรก พี่ชายก็ดุว่า แกไปสักมาทำอะไร เนื้อตัวดีๆ ไปสักให้มันเลอะเทอะไม่เข้าท่า เมื่อถูกดุก็ตีลูกซึม แต่พอพี่ชายเผลอก็แอบไปสักอีก คราวนี้เล่นมาเต็มแผ่นหลังเป็นปื้น พี่ชายก็ดุ ว่าแกจะเอายังไง สักลายทั้งตัวอย่างนี้ ไปเข้างานบริษัทที่ไหนเขาก็ไม่รับ หาว่าเป็นนักเลง พี่ชายโกรธหนักกว่าเก่า นึกในใจอยากจะเถียงว่า พวกชาวประมงเขาสักกันออกมากมาย หาคนไม่สักสักคนแสนยาก ทหารที่ไปรบเวียดนาม พวกเสือพรานล้วนสักดำมืด เพราะอักขระเลขยันต์ที่ลงในตัวถือเป็นของขลัง ป้องกันตัวให้พ้นจากสัตราวุธทั้งหลาย คนที่ได้รับการสักยังได้คำแนะนำจากอาจารย์สัก ไม่ให้ไปใช้ในทางผิดกฎหมาย ให้มีความสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียด้วยซ้ำ ศิษย์อาจารย์เดียวกันต้องไม่ทำร้ายกัน ประหัตประหารกัน เพราะต่างก็ดื่มน้ำสาบานว่าจะรักใคร่กลมเกลียวกัน ถ้าใครฝ่าฝืนต้องรับความวิบัติตามคำสาปแช่ง ท่านพระอาจารย์ได้แต่นึกค้านพี่ในใจ แต่ก็ไม่ได้พูดออกมา แต่พี่ชายนั้นโกรธมาก บอกว่าถ้าไม่อยากเอาดีทางเรียนหนังสือ เป็นเจ้าคนนายคน อยากจะเลเพลาดพลาดไปตามเรื่องราวก็สุดแท้ ในที่สุดท่านก็เลยลาออกจากโรงเรียนไปช่วยพ่อแม่ทำนา ระหว่างนั้นก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์ทางเวทมนต์คาถาไปในตัว รับรักษาคนเจ็บคนไข้ในหมู่บ้าน ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์โดยอาศัยพลังจากสมาธิที่กระทำได้แก่กล้า พร้อมทั้งสอนให้ชาวบ้านสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วย กระทั่งถูกเกณฑ์ทหารรับราชการตามกฎหมายของลูกผู้ชาย เมื่อพ้นทหารท่านก็เข้าอุปสมบท อายุได้ 25 ย่าง 26 ที่วัดป่าประชาบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ท่านบวชวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2513 มีพระสุเมธีธรรมพาน เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุต เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาเคนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ตอนนี้แหละที่ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง เพื่อรู้จักทำนองคลองธรรม รู้จักสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด และเล่าเรียนพระธรรมจนได้นักธรรมโท พอได้โอกาสเหมาะ ท่านก็ขอลาพระอุปัชฌายะออกแสวงหาโมกขธรรมในถิ่นทุรกันดารที่พระคุณเจ้าน้อยองค์นักจะเข้าไปถึง โดยไปที่บ้านนาปักคอย ตำบลนาเชิง มีเวลาเหลือประมาณ10 กว่าวันก็จะเข้าพรรษา ก็ขอเจ้าคณะตำบลในเขตนั้นขึ้นไปจำพรรษาปฏิบัติธรรมอยู่บนเขานาเชิง มีพระ2 องค์ เณร2 องค์ มีประชาชนตามเชิงเขากับชาวตลาดติดตามขึ้นไปทำบุญด้วยมิได้ขาด พระภิกษุศพชัยเล่าว่า พระอาจารย์ประดิษฐ์ทำวัดสวดมนต์เช้าค่ำเป็นประจำทุกวัน จากนั้นก็แยกกันออกบำเพ็ญเพียรตามมุมสงบของภูเขานาเชิง สำหรับพระอาจารย์ยึดถ้ำแห่งหนึ่งเป็นที่บำเพ็ญภาวนา พระอาจารย์สอนวิธีกรรมฐานว่า ใช้คำภาวนาพุทโธ หายใจเข้าพุทยาวๆ หายใจออกโธ ตามแนวอานาปานสติ เวลานั่งให้ใช้ขาขวาทับขาซ้าย ฝ่ามือขวาหงายทับฝ่ามือซ้าย ให้หัวแม่มือชนกัน หายใจเข้าให้เต็มที่ลึกแรง สูดลมให้เต็มปอด ท้องซึ่งเป็นเสมือนลูกโป่งจะแฟบหมด พอหายใจออกปล่อยท้องให้พองเหมือนเป่าลูกโป่งเต็มลูก ทำเช่นนี้ตอนเริ่มแรกนั่งกรรมฐานประมาณ3 นาที จากนั้นก็ผ่อนลมเข้าลมออกตามปกติ คุมใจให้หยุดนิ่งจนกระทั่งเกิดเป็นสมาธิ พระศพชัยเล่าถึงพระอาจารย์ประดิษฐ์นั่งกรรมฐานที่เขานาเชิงครั้งนั้นในถ้ำอันเงียบสงบ แล้วเกิดนิมิตเป็นดวงวิญญาณเทพองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าที่เดินเข้ามาหา ครั้งแรกก็ตกใจ แต่เมื่อทำจิตแนวนิ่ง เพ่งดูก็เห็นเป็นรูปร่างหลวงพ่อแก่ๆชัดเจน มาบอกให้ช่วยกันค้ำจุนพระพุทธศาสนาไว้ดังกล่าวข้างต้น จากนั้นหลวงพ่อแก่ๆก็บอกว่า ถ้าสนใจในทางนี้จริงๆ จะพาไปดูหลักสูตรด้วยตาของตน ท่านอาจารย์จึงตามหลวงพ่อแก่ๆไป ตามทางเดินนั้นก็ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อร้อนระอุไปทั่ว กว่าจะเข้าไปถึงแสนจะลำบาก พอเข้าไปถึงทางเข้าก็ได้ยินเสียงดังก้องในหู พระศพชัยถ่ายทอดคำบอกเล่าของพระอาจารย์ประดิษฐ์ว่า เอามันเข้าไปพวกมนุษย์ที่ทำบาป นึกในใจคงเป็นนรกภูมิแน่ๆ หลวงพ่อแก่ๆก็นำเข้าไป ภายในมีบุคคลจำขังทรมานต่างๆนานา คนที่นั่งอยู่บนแท่นถือไม้เท้าหัวกะโหลกผี ที่คอมีหัวกะโหลกคล้อง ในตาแดง พูดห้าวหาญน่ากลัว ที่หัวคล้ายมีมงกุฎสวม นุ่งผ้าแดง ที่เขามีหัวคล้ายเขางัว ข้างตัวมีบัญชีวางอยู่3เล่ม เป็นบัญชีทองเล่มหนึ่ง รับการอธิบายว่าสำหรับลงชื่อพวกทำบุญให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เมื่อตายไปก็มีสวรรค์เป็นแดนเกิด บัญชีเล่มที่2เป็นบัญชีธรรมดา พวกนี้มาเกิดใช้กรรมชาตินี้ไม่เป็นทุกข์ทรมาน มีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ไข้ บัญชีเล่มที่3เป็นบัญชีหนังหมา สำหรับพวกทำบาปไม่ทำบุญ ทำลายศาสนา สร้างแต่ความชั่ว เช่น ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระ เป็นต้น พวกนี้เมื่อตายไปก็มีนรกเป็นแดนเกิด มีกระทะทองแดง เมื่อกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังไม่หมดกรรม ถูกไฟนรกเผากาย เผาใจให้มอดไหม้ ร้อนรนอยู่บ่อยๆ 3 วันดี 4 วันไข้ พวกนี้เวลาล้างกรรม ตัดกรรม ล้างบาป เมื่อถูกไฟนรกเผา จะร้องโหยหวนเหมือนเปรตน่ากลัว ส่วนพวกที่โทษน้อยหน่อย พวกจับสัตว์มาขังทรมาน เมื่อเกิดมาในชาตินี้ จึงต้องติดคุกติดตาราง ถูกจองจำอยู่ตามทัณฑสถานต่างๆ หรือบางทีก็มีไฟนรกเผาผลาญอยู่เหมือนกัน เมื่อหลวงพ่อแก่ๆ นำชมนรกพอประมาณแล้ว จึงได้พากันกลับมาที่เดิม คลายสมาธิ พอรู้สึกตัวอีกทีก็ตี 3พอดีเลยจำวัด ท่านอาจารย์ไปเที่ยวนรกครั้งนั้น ได้คาถาล้างกรรมมาให้ลูกศิษย์ลูกหาด้วย พระสุภชัยคุณกโล บอกคาถาสวดล้างกรรมตามคำของพระอาจารย์ประดิษฐ์ว่า อึกอิกนะคือนวสัมนวติตังโลมาคือตึง โดยหลังจากบริกรรมพุทโธแล้ว3ครั้ง ท่านให้บริกรรมคาถาล้างกรรมนี้ไปเรื่อยๆ หายใจให้ถูกวิธีตามที่แนะแล้วข้างต้น จะได้น้ำพระพุทธมนต์จากพระแม่ธรณีตอนที่บิดมวยผมปราบพญามาร ก็เย็นไปทั่วร่างกาย และได้น้ำพระพุทธมนต์จากแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรไม่ดีในตัวที่เป็นภัยเผาผลาญก็จะเย็น ถ้าถูกของถูกน้ำมันจะอาเจียนออกหมด เป็นไข้ต่างๆเรื้อรังจะหายได้ แต่ต้องพยายามทนเอาหน่อยเวลานั่ง หลังจาก4วันก็จะหายเป็นปกติ เดือนหนึ่งให้นั่งบริกรรมคาถาล้างกรรมนี้ ล้างตัวเอง4หน เมื่อจิตไม่หมกมุ่นในกามคุณต่างๆ มลทินก็หมดจากตัว ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง จิตใจสะอาดเยือกเย็น พระสุภชัยกล่าวถึงการล้างกรรม ด้วยคาถาเรียกน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระอาจารย์ประดิษฐ์ และว่านอกจากนี้ท่านยังมีวิธีใช้ไฟล้างกรรมในตัวอีกด้วย นับเป็นการใช้พลังอีกแบบหนึ่ง พระอาจารย์ประดิษฐ์คุตตธมโมจำพรรษาบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำบนเขานาเชิง ทำสมาธิจิต ศึกษาหลักสูตรในเมืองนรกทั้ง3บัญชีจากยมบาล และได้คาถาปลดเปลื้องความทุกข์ ดับทุกข์ เพื่อโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากไฟนรก ไฟกรรมที่ติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนแล้ว ท่านก็ได้กลับไปเยี่ยมถิ่นกำเนิดที่บ้านหนองโก มหาสารคาม จำพรรษาที่นั่น1พรรษา ต่อมาผู้ใหญ่บ้านโคกกลาง คือผู้ใหญ่สมชาย ได้นิมนต์ไปจำพรรษาที่บ้านโคกกลางอีก2พรรษา จากนั้นจาริกไปศึกษาที่วัดป่าบ้านเปลือย1พรรษา เกิดความคิดว่าทางภาคใต้ของประเทศไทยยังไม่เคยไปเลย จึงเดินทางไปที่วัดคีรีกาญจนาราม ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เข้าปรึกษากับเจ้าคณะตำบลบ่อน้ำร้อนว่า แถวนี้มีวัดร้างที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์หรือไม่ครับพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคณะตำบลก็ตอบว่ามี แต่อยู่ห่างไกลสักหน่อยนะ เจ้าคณะตำบลบอกแล้วย้อนถาม ท่านบวชในสังกัดไหนล่ะ พระอาจารย์ประดิษฐ์ก็ตอบว่าธรรมยุทธ์ครับพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคณะตำบลก็ตอบว่า ถ้าท่านจะอยู่ท่านต้องเปลี่ยนญัตติมหานิกายเสียก่อนจึงจะอยู่ได้ เพราะที่นี่ไม่มีธรรมยุทธ์ ท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์ก็ตอบว่า ขอให้ผมเขียนจดหมายเรียนถามท่านอุปัชฌาย์กระผมก่อน พระอาจารย์ประดิษฐ์ได้จดหมายมาหารือพระอุปัชฌาย์ก็ได้รับการอนุญาต จึงได้เข้าญัตติเป็นมหานิกายที่วัดคีรีกาญจนาราม หรือวัดท่าส้ม เมื่อวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2518 โดยท่านพระครูพลกิจบริหาร เจ้าคณะตำบลกันตัง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระวิชัย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วถูกส่งให้เข้าไปอยู่ที่วัดคลองลุ ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2521 ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสโดยถูกต้องสมบูรณ์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2525 รวมธรรมยุทธ์ 6 พรรษา มหานิกาย 9 พรรษา ตอนเข้าไปอยู่วัดคลองลุครั้งแรก มีนายเคลื่อนชลหาร ราษฎรตัวอย่างตำบลคลองลุ กับนายบุญปลูกศรีปลาง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านคลองเคียน เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง ช่วยในกิจการศาสนาดี แต่มีผู้ใหญ่บ้านอีก4คน กำนัน1คน เจ้าหน้าที่หมู่บ้านอีกหลายคน ไม่ยอมเข้าวัดเข้าวามาแต่ไหนแต่ไร บางคนทำตัวไม่เหมาะสม ก่อกวนศาสนา เจ้าหน้าที่ในตำบลบางคน ยังสร้างสมมือปืน เสริมบารมี เป็นก๊กเป็นเหล่า ท่านอาจารย์รู้สาเหตุกับอุปนิสัยใจคอของแต่ละคนหมดแล้ว ท่านก็ใช้พลังคุณงามความดีกันจะเหมาะกว่า พระอาจารย์ก็เริ่มชักนำคนเข้าวัด ขัดเกลานิสัยขุ่นมัวแรงร้ายออกจากใจ สอดแทรกพระธรรมเข้าให้เกิดความชุ่มเย็น การเข่นฆ่า ประหัตประหารกันในแถบนั้นก็เลือนหายไปทีละน้อยจนหมด อยู่กันเป็นสุข พระศพชัยกล่าวถึงขั้นตอนบูรณะวัดคลองลุ ที่เป็นเสมือนวัดร้างของพระอาจารย์ประดิษฐ์ ว่าได้ทำไปทีละน้อยตามกำลังศรัทธาของญาติโยม ไม่บอกบุญเรี่ยไร ทำความเดือดร้อนแก่ใคร ผู้ใดมีกำลังศรัทธาบริจาคท่านก็รับ และสร้างถาวรวัตถุขึ้นตามความจำเป็น การสอนวิปัสสนากรรมฐานของท่านไม่ได้สอนเพียงแค่นั่งหลับตาบริกรรมอย่างเดียว ท่านสอนให้เห็นจากของจริงทั้งด้านจิตและวิญญาณ การดับไฟกิเลสในตน ทั้งราคะ โทสะ โมหะ ท่านก็ใช้ไฟจริงๆ กองสุมขึ้นจนลุกโชน แล้วให้ผู้ที่เรียนสูตรดับกิเลสได้แล้ว ลงลุยไฟ เพื่อให้กองไฟกองนั้นเผาผลาญกิเลสในกายหมดสิ้นไป โดยท่านจะจุดไฟให้ลุกโชนขึ้น3กองสมมุติเป็น โลภ โกรธ หลง แล้วท่านก็เดินเข้าไปในกองไฟนั้นทีละกอง ไฟไม่ได้ทำอันตรายใดๆแก่ท่านเลย และลูกศิษย์ทุกคนที่เรียนสูตรนี้จนสำเร็จก็จะทำได้อย่างท่าน การลุยไฟดับกิเลสจัดให้มีขึ้นเสมอ เป็นวิชาที่ท่านเรียนมาจากนรกในสมาธิแล้วถ่ายทอดให้ศิษย์ ในการสักยันต์ลงของในตัวจากอาจารย์ดังต่างๆกันนั้น โดยปกติเมื่อมาพบกันและได้รับการปลุกของให้ขึ้นแล้ว ก็มักจะทะเลาะวิวาทตบตีกันโดยเจ้าตัวไม่รู้สึกตัว แต่สำหรับต่อหน้าพระอาจารย์ประดิษฐ์นั้น เมื่อผู้ลงของในตัวได้รับการปลุกจนของขึ้นแล้วก็จะออกท่าเสือท่าลิงท่าหมู หรืออื่นใดสุดแต่จะได้รับการลงหรือสักมาแต่ละอาจารย์นั้น ก็ได้รับการปรามจากพระอาจารย์ประดิษฐ์ว่าให้เบาไว้เบาไว้ อย่าเต้นอย่าตีกันหรืออย่ากระโดด ไม่เต้นและไม่ตบตีหรือขบกัน นับว่าท่านเข้าถึงหัวใจของพระคาถาต่างๆนั้นอย่างแท้จริง จึงสามารถสั่งหรือกำกับให้อยู่ในโอวาทได้ ในการสักยันต์ของหลวงพ่อประดิษฐ์ ลายสักยันต์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่โด่งดังของหลวงพ่อประดิษฐ์ก็คือยันต์หนุมานแดงน้อย และก็มียันต์อื่นๆต่างๆ เช่นยันต์เสือหางด้วน เสือพระนารายณ์ หรือยันต์ดอกกุหลาบ ที่นักเลงทางจังหวัดภูเก็ตนั้นได้สักกันไว้ ซึ่งเป็นมหาเสน่ห์อย่างมาก สามารถเรียกกลิ่นหอมจากสวรรค์ได้ ในทุกๆปีนั้นหลวงพ่อประดิษฐ์จะจัดงานไหว้ครูลุยไฟขึ้นมา เป็นการลุยไฟดับกิเลส ซึ่งผู้ได้รับการสักยันต์นั้นจะไปนั่งรอบกองไฟเพื่อที่จะปลุกของที่หลวงพ่อประดิษฐ์ได้ประสิทธิ์ประสาทให้ บางคนก็ขึ้นเป็นเสือ เป็นหนุมาน เป็นลิงลมก็สุดแล้วแต่ละคน วิ่งเข้ากองไฟโดยที่ไม่กลัวกองไฟ บางคนก็ลงไปคลุกอยู่กับกองไฟ บางคนก็หยิบไฟขึ้นมากินดื้อๆ เป็นที่น่าอัศจรรย์ในยุคนั้นมาก ในบรรดาลูกศิษย์ของท่านนั้น ก็มีประสบการณ์มากมาย ทั้งโดนยิงไม่เข้า ยิงไม่ออก โดนฟันก็ไม่เข้า โดนแทงก็ไม่เข้า เมื่อถอดเสื้อมาก็เป็นแค่รอยจ้ำแดงๆเท่านั้น นับว่าวิชาของท่านนั้นสามารถคุ้มครองศิษย์ได้แน่นอน และขึ้นชื่อในความเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรี เมื่อสมัย 30-40 ปีที่แล้ว และท่านก็ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2543 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับประวัติของหลวงพ่อประดิษฐ์แห่งวัดคลองลุนะครับ จังหวัดตรัง ก่อนนี้ก็เป็นประวัติแค่คร่าวๆนะครับ เรื่องอภินิหารเนี่ยมีมากมายนะครับ ลูกศิษย์ของท่านนี้เล่ากันฟังแบบไม่รู้จบเลยครับ เพราะว่ามีปาฏิหาริย์ที่แบบ พูดง่ายๆว่ามันเหนือธรรมชาติมากนะครับ เพราะท่านให้เน้นนั่งสมาธิแล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย และประสบการณ์นี้เล่ากันไม่รู้จบ ส่วนศิษย์ของท่านที่ได้รับการสืบทอดมาจากท่านโดยตรง แล้วก็ได้เรียนมาจากท่านโดยตรง เท่าที่ผมรู้มีอยู่2คนนะครับ ตอนนี้ก็คืออาจารย์ประพจน์ม่วงงามนะครับ ท่านอยู่ที่ม่วงงามจังหวัดสงขลา ซึ่งตัวผมเองก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ประพจน์เหมือนกันครับ ซึ่งในทุกๆปีท่านจะจัด งานไหว้ครูลุยไฟเหมือนกับสมัยที่อาจารย์ประดิษฐ์นั้นยังมีชีวิตอยู่เลยครับ ลุยไฟประจำปีนั่งปลุกของลุยไฟดับกิเลสกันนะครับ เป็นที่ฮือฮาใน จังหวัดสงขลามากนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวเหมือนกับสมัยที่พระอาจารย์ประดิษฐ์ยังอยู่เหมือนกันเปียบเลยนะครับ ซึ่งประสบการณ์ของลูกศิษย์อาจารย์ประพจน์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับ ทั้งที่มีบันทึกไว้แล้วก็ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ตั้งแต่สมัยตอนที่ Facebook และโซเชียลนั้นยังไม่บูมยังไม่ดังเหมือนใน ยุคปัจจุบันนี้นะครับ มีทั้งโดนยิงกับปืน M16 ก็มีครับ โดนแทงจนมีดงอก็มีเหมือนกันครับ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์และเป็นเรื่องที่ดังมากๆครับสำหรับของอาจารย์ประพจน์ในจังหวัดสงขลานะครับแถบนครสงขลาไปถึงหัวไซนะครับผมแถวควนชลิกก็มีเยอะแยะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของท่านและลูกศิษย์ของท่าน ส่วนท่านที่2ก็คืออาจารย์พงษ์นะครับแห่งคลองลุนะครับ บ้านของท่านก็อยู่ใกล้ๆกับวัดคลองลุเลยนะครับ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อประดิษฐ์โดยตรงเช่นกันครับ ได้รับเรียนวิชาและถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อประดิษฐ์โดยตรงเช่นกันครับ ทั้งการสักยันต์ปลุกเสกปลุกของ ปลูกวัตถุมงคลท่านก็ทำได้หมดครับ แล้วก็ทำได้อย่างขลังมากๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์พงศ์ก็มีเยอะมากมายนะครับ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็เยอะเช่นกันนะครับ ทั้งอยู่ยงคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้านี่มีหมดครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับของอาจารย์พงศ์สักเท่าไหร่ ผมก็ได้รับการเล่ามาจากลูกศิษย์ของท่านอีกทีหนึ่งนะครับผม นับว่าทั้งสองท่านนี้ก็มีวิชาอาคมที่สุดยอดนะครับ ได้เรียนมาจากหลวงพ่อประดิษฐ์โดยตรงนะครับผมที่ยังสืบทอดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ส่วน EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เกจิท่านใด เรื่องเล่าอะไร เรื่องเล่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์อะไรความเชื่ออะไรนั้น ก็ได้โปรดติดตามใน EP ในต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ตรงอย่างไรก็ต้องขอโทษและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ